โอ้ยธีมอีหยังก็บ่รู้ มิกกี้เมาส์
อันนี้ เอามิกกี้เมาส์เหรอ
เออมิกกี้เมาส์
แม่ไม่รู้หรอกมิกกี้เมาส์คืออะไร
ตำอะไรครับ
ตำส้มตำค่ะลูกค้าเขาสั่ง
ลูกค้าเขาสั่ง
เขา
ตำมั่วเหรอแม่
ไม่ใช่ตำเฉยๆ ตำแบบไปกินกับข้าวอย่างเงี้ยตำเฉยๆไม่ได้ตำมั่วอะไรหรอก
เออตำแบบกินกับข้าว <laughs>
มันตำไม่ยากนะ
ไม่รู้ไปเอาผมมาจากไหนนักหนามันเกิดขึ้นเองใช่ไหม
นอนฝันมันก็เป็นสีชมพูเอง
นี่นะครับ ตำปูปลาร้าธรรมดา
ใช่ใส่มะกอกด้วยเขาจะเอาไปกินกับข้าว้
โอ สวยงามวันนี้
เขาบอกว่าบ้าเขาบอกว่าบ้าตอนชราภาพ
เออ
คนที่พูดน่ะจะถึงชราภาพไหมล่ะ คนที่พูดให้แม่น่ะจะถึงคุณจะถึงชราภาพไหมลูก
อุ้ยมะละกอสวยว่ะแม่
ก็สวยแล้วเนาะแม่ฝานสวยเนาะ
วันนี้กินตำป่าดีกว่า
อ๋อเหรอ
แต่ว่ายังไม่กินตอนนี้
ไม่เรามีอายุปูนนี้แล้วเราต้องทำให้ตัวเองมีความสนุกสนานไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเคร่งเครียดอะไร
ใช่ หลายๆคนน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะสูตรต้องใช้สูตรตรงนั้นต้องใส่อันนั้นอันนี้เอาตรงๆเนาะ ไม่มีสูตรตายตัวหรอกแต่ละคน
ไม่มี
เออ
สูตรมันก็มาออกมาจากคนนี่แหละ
ใช่คนเป็นคนคิดค้นออกมา
คนเป็นคนคิดค้นอันนี้คือสูตรของแม่ไง
เออสูตรใครสูตรมา
คุณอย่าไม่ต้องว่าอันนี้มันถึงถูกสูตรถูกสูตรอะไร การที่ถูกสูตรของคุณน่ะคืออันนั้นมันดึกดำบรรพ์ไง
เออ เออ
เราต้องมีความอะไรคืบหน้าของสมองของคน
เออ
สูตรก็คือเอามาจากคนคนเป็นคนคิดขึ้นมาแต่แม่ก็คิดของแม่ไง
เออถูกต้องเขาเป็นสูตร <laughs> ชอบเสียงหัวเราะ
คุณไม่ต้องมาแนะนำฉันหรอกฉันเกิดก่อนพวกคุณอีก
เออ เขาเรียกว่าเอาแบบนี้คือ อยู่ ถ้าเอาความคิดตามคนอื่นมันก็ไม่มีความสุขหรอกเอาความคิดเรานี่แหละมีความสุขที่สุดละฝากถึงทุกคนเลยเนาะ
นั่นแหละ ฝากถึงทุกคนเลยนะคะ
สูตร สูตรมันก็ไม่ตายตัวหรอกเอาทุกคน
มันไม่ตายหรอกแต่กางเกงในคุณยังไม่ใส่ตัวเดียวเลย
<laughs> เอาเกี่ยวอะไร
วันหนึ่งเอ้ามันก็เปรียบเทียบนะ
เอาแบบเทียบ
ถ้าสูตรของคุณอ่ะใส่กางเกงในสีเนื้อก็ต้องเนื้อตลอดใช่ไหมบางมันก็สีแดงบางมันก็สีดำก็มีก็คิดเอาสิคะ
เออเออ เออ แล้วแม่ใส่สีอะไร
แม่ไม่ใส่
<laughs> เออแม่ไม่ใส่ไปอีก
แม่นั่นเลยอ่ะไม่ได้ใส่หรอกพ่อแม่
เออ เดี๋ยวพ่อแม่อะไร
ไม่ชอบใส่กางเกงใน
เออแม่ไม่ชอบใส่นะครับทุกคน อุ้ยไม่หอมว่ะ
เนี่ยสูตรอันนี้คือฉันก็ไม่ได้จากคุณมานะสูตรส้มตำนะ
ทุกคน เออ
สูตรคือเราคิดค้นขึ้นเองคน
เราก็ลองผิดลองถูกมาเนาะแม่
ใช่คนเรามันมีสูตรเฉพาะตัวไง
บางคนถามว่าทำไมตำไม่ใส่กระเทียมอย่างนั้นอย่างนี้เอาก็สูตรของฉันใช่ไหม
ไม่ กระเทียมไม่ใส่เพราะว่ามัน อีหยังเขาเอิ้นมันสิ ไม่ชอบก็ช่าง
ก็แล้วแต่เขาร้านอื่นใส่ก็เรื่องของเขาแต่มากินร้านฉันฉันไม่ใส่
ก็ช่าง
เออโอเค
ไม่ใส่ก็ต้องตามใจฉันด้วย
เออตามใจฉันด้วย
คุณจะไปนู่นนี่นั่นน่ะคุณจะไปนู่นนี่นั่นกับร้านอื่นเขากับรำคาญคุณคือกันนะเพราะว่าเขาขายสูตรของเขาไงใช่ปะไปยืนข้ามเอวว่าไม่ต้องใส่อันนั้นไม่ต้องใส่อันนี้ไม่ต้องใส่นี่ลองสิคะคุณมาเป็นแม่ค้าสิคะ
เออ เออ
คุณจะมีความรู้สึกแบบไหน
เออ
คือคุณพอใจมาร้านเนี้ยคุณพอใจไปร้านนั้นอ่ะ แล้วคุณก็ต้อง
ถ้าไม่พอใจมาร้านเราก็ไปร้านอื่นแค่นั้นเอง
ใช่ไม่เป็นไรฉันขอไหว้ ไม่ใช่ไหว้ให้มานะ
<laughs> ขอไหว้อะไร
ไห ว้ในความที่เคารพว่าคุณชอบอันไหนก็ไปอันนั้น
เออ
ก็เคารพ สิท
ถูกของทุกคน
ธิของทุกคนไง
ทุกคนมีสิทธิ์เลือก
ฉันก็เลือกของฉัน
อืม
ฉันก็เลือกของฉันคุณจะมานู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นไม่ได้
เออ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 
ภาษีว่าแม่ซีเรียสอีกไม่ได้ซีเรียสคือชี้แจงให้ฟังไง
ชี้แจงเอาชี้แจง
ชี้แจงให้ฟังว่า เหมือนสุกี้นี่แหละ ไม่ใส่นู่นไม่ใส่นี่ไปสั่งคือสูตรของแม่ไงถ้าไปปั้นน้ำสุกี้ไว้มันจะเป็นกลิ่นแม่นว่าอุ่นน้ำอุ่นอะไรนะอุ่นแก๊สไฟอ่อนๆมันก็คือเก่าเพราะมันเป็นของเก่าไง
เออ
มันเป็นของเก่ามันไม่แซ่บมื้อนั้นแม่เฮ็ดแล้วมันไม่อร่อยเพราะว่าแม่เคยทำมาแล้วแม่ก็เลยทำอีกไงคิดว่ามันจะเอาน้ำเอาไปอุ่นเตาแก๊สนู่นนี่นะมันก็เป็นคือเก่า
เออเอออะ
สู้สูตรของแม่ไม่ได้เห็นไหมสูตรของแม่เห็นไหมทำให้แม่กินแม่ก็บอกว่าอร่อยอ่ะ
เออ
มันใหม่ไง
เออมันใหม่เออ
มันใหม่นะคะ
อุ้ยมีถั่วพูด้วยวันนี้
อันนั้นฮะนะฮอง
อ๋อนะฮอนะฮอด้วย
นะฮอง
อ๋อน่ารักที่สุด
มาเอาอะไรลูกหรือมาดูเฉยๆมันมาเอาอย่างดอกสมมุติน่ะมันเที่ยวเบิดมือ
เอา
มันเที่ยวหาผู้ชายน่ะ
เสมือนเหมือนแม่สมัยสาวๆเลย
ใช่อุ้ยไม่ได้หรอกแม่ไม่เคยไปเที่ยวนะแต่เดี๋ยวนี้แม่ก็ยังบ่ไปเที่ยวเลย
<laughs> เหรอ เอาสมัยสาวๆไม่เที่ยวเหรอ
คนมา ไม่คนมาเห็นแม่อยู่หันอยู่หันอยู่ดิเห็นอยู่ใส่ขากันเลยว่า แม่ไม่เคยไปไหน
อยู่แต่บ้าน
แม่อยู่แต่บ้าน
อืม
บางคนก็ คอมเมนต์ไปตัวจีอีบ้า อีบ้ามึงขายมั่วไปหมดขายยัง <laughs> คนเชื่ออะไร
เอา ถ้าบ้าจริงขายมวยหมดไม่มีลูกค้าหรอกอันนี้ลูกค้าเต็มอยู่
ลูกค้ามีแต่คนระดับมานะ
เออ
ทั้งหมอใหญ่ของโรงพยาบาล
ทั้งหมอทั้งครูทั้งทุกอย่างแหละทุกคนตั้งแต่ชาวบ้านยันนู่นเลยเอ่
ทั้ง จบด็อกเตอร์ก็มาทั้งครูนะ ใช
อ
แล้วคุณมาขายแข่งฉันไหมล่ะ
นี่ไงจะมาเอาส้มตำ
อันนี้พ่อใหญ่นะอันนี้พี่ไอาย เอาหมักหมู คุณมาขายแข่งฉันเลยฉันบอกเลย แล้วคุณก็ทำตามใจคุณนะ
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวร้อนนะทุกคนดูควันสิ เนี่ยเขาบอกว่าเก่งมากินก๋วยเตี๋ยวไม่เคยหม้อไม่เคยร้อน
ต้มพ้นกับสุกนะคะ โอ้ยแต่ประเด็นเก่งกับกินบ่ไหวนะมันร้อน
<laughs> เก่งเก่งมา
นอกเก่งอันนี้หัวไชเท้าหัวไชเท้า
อุ้ยแม่ อุ้ยแม่เอาแม่เปิดก่อนแม่ดูมันทุกคนดูมันเดือดทุกคนดูมันเดือด
25 บาท เออ ในโทรศัพท์นะมันมองไม่เห็นหรอกว่าความเดือดมันเอามือมาจุ่มสิล่ะ
มันเดือดจริงนะทุกคน
จุ่มหยอกออกมาโทรศัพท์
แม่แล้วตีไป5 บาท
จ้า เอามือเดออกมาอันออกโทรศัพท์ขันว่าเสียคนอะไรก็ได้
เออ
ไม่เชื่อทำไมไม่เชื่อคนล่ะคะ คนอยู่กันเนี่ยมันร้อนจะตายแล้วเนี่ย
เออ โอ
อุ้ย้
ยรองเท้านี่
เขาว่า บ้าตอนชราภาพนะ
เออ
เราทำให้ชีวิตเรามีความสุขไงลูก
อืม
คนที่ว่าให้แม่น่ะ คุณจะถึง58ไหมล่ะ
ใช่เอาตรงๆคือแม่ไม่ใช่ทำแค่ให้ตัวเองมีความสุขนะแม่ทำให้ทุกคนที่ดูคลิป
ทุกคนมีความสุข
มีความสุขกับแม่นะ
ถ้าคุณไม่เห็นไม่มีความสุข คุณก็ไปเลย
และเก่งอยากจะบอกว่าที่เก่งถ่ายแม่ก็คือเก่งก็ได้ความสุขจากแม่ถึงถ่ายออกมาเนาะแล้วก็ให้ทุกคน คืออยากให้ทุกคนได้รับพลังบวกความสุขด้วยอะไรอย่างงี้
แม่ก็เป็นอย่างนี้อะตั้งแต่เก่งไม่เคยมารู้จักแม่แม่ก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม เออ
จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตแม่ไม่ได้ตอนบั้นปลายชีวิตแม่จะทำให้มีความสุขที่สุด เห็นปะ
เปลี่ยนคนอื่นอ่ะเปลี่ยนยากเปลี่ยนที่ความคิดเราง่ายที่สุด นี่
แล้วคุณเปลี่ยนความคิดคุณได้ไหมล่ะ
<laughs> ก็บอกไงเปลี่ยนยากไง
เอ อ คุณคิดแบบนั้นฉันก็ไปเปลี่ยนความคิดคุณไม่ได
แต่ว่าจะให้เอาความคิดคุณมาเปลี่ยนของเรามันไม่ได้มันก็ต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดตัวเองอย่างง่ายที่สุ
้ อืม ใช่มันเยอะมากน่ะ
ด จ้า
แม่ก็เก็บไว้นะ เก็บความรู้สึกอีบ้าขายหอย เนี่ย คุณอะไรเนี่ย K KUNN น่ะ
เค เออเออ
มันชื่ออะไร กันหรือว่า กุลหรือว่ากันเนี่ย อีบ้าขายหอย มันเก็บนะแม่ อีบ้าขายหอยเนี่ย เออ เห็นไหมอีนี่มันขายมั่วไปจริง ๆ
ปล่อยมัน
ขายมั่ว เอาแม่ก็ปล่อย แชทส่วนตัวนะคะ
เออปล่อยมันเลย
แม่แชทส่วนตัวแล้วนะคะ แม่ไม่ปล่อยหรอก แม่แชทส่วนตัวแล้วนะคะ อีกุลอีอะไรเนี่ย อีเกปากจัดเนี่ย เอาแม่ว่าจริงๆนะ เพราะว่าเราจะปล่อยไม่ได้ เพราะว่าสิ่งไหนที่ สิ่งใดที่พ่อผ่านไปแม่ก็ปล่อยให้ผ่านไง คือว่าเป็นความสนุกไปไง อันนี้มันว่าแม่ค่ะโพด
เออ
แม่แชทส่วนตัวแล้วนะคะ
เดาใส่มันเลย
ก็ใส่มันแล้วจ้ะ
เดาเลย ต้องเต้นใส่มัน
<laughs> แม่ไม่ได้หวั่นไหวกับโรคฟันผุนะคะ เนี่ย คนที่บอกว่า คุณอะไรเนี่ย พรหรือว่าอะไรเนี่ย